สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพามาเปลี่ยนบรรยากาศไต่ยามคืนมาที่มาหายามวิน มาเล่นปลาท่ามค่ะพี่น้อง มาซ่อมเบิ่งเห็ดมาเลาะเห็ดเห็ดละแหละมาหมาน
อ่ะไปลุยเลยครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่อ้าย
ลืมเบิ่งสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม <laughs> เดี๋ยวมึงไม่ก่อน อ๋อ วันอาทิตย์ ที่26มีนาคม
เออบ่แม่นมกราเด้อ
66ครับ เอา
มันถึงขาลาย ร้อยออก
ลอยออกครับ
โอ้ย
นี่ ได้ครับได้
ได้
นี่ได้แน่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  สิตกน้ำเด้
จังสี่แหละบ่ค่อยขมแต่ตัวนี้บ่ได้ ได้แต่ขาเลยนี่
ขาก็บ่เอาดอกอันนี้
บ่เอาดอก
บ่เอา ไปพุ่นมีอีกครับพี่น้องมีอีกนี่
ในรุ่น
เขาก็จอบจังหวะเอาน้ำครับพี่น้อง นี่หลังจากที่เฮามาเอาเห็ดขมมือนั้นแล้วเฮาก็ กะระยะมือเอา น่ะ พุ่นอีกดอกหนึ่ง
เฮ้ย
ทางในพุ่น กะระยะให้มันถูกต้อง อันนี้ถือว่ามาซ่าเนี่ยครับ
แบบนี้บ่ขมเลยเลยนี่
แมน
จ้า
<laughs>
นะ
เอา
เฮ็ดเดือนมีนา
นี่เอาได้เบิดแล้วครับ
ได้
นี่ลักษณะนี้ได้ครับนี่
โอ้ยนี่เห็นบ่จนเหี่ยวพี่
เหี่ยวเอา พูดเห็นบ่เหี่ยวหมดพูดเห็นบ่
โอ้ยเนาะ
เห็นบ่เสือแล้วไอ้บอกแล้ว
เชื่อแล้ว
ส่วนมาตั้งแต่2 มื้อที่แล้ววันศุกร์นั่น
หอนเอาโผดเนาะ เงิน สี
ผมคิดไว้อยู่ต้องออกเพราะว่าน้ำ หน้าปังเพิ่นเป่งออกไหมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิได้เกี่ยวแล้ว แล้วมันนี่แถวนี้นี่ เพิ่นสิซุ่มนะน้ำมันขึ้นเพิ่นสิซุ่มน้ำริมตะลิ่งนี่เฮ็ดเพิ่นออกแน่นอน ไป
เด็กเก่ง
น่าน ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
บ่สีก็คือใบใหม่แห้งจัง
เอา นี่ ฝนบ่ตกเฮาก็กินน้ำริมตะลิ่งนี่แหละพี่น้อง
ห่วย
ห้วย
โอ้
อุ้ย
ดอกบักยางใหญ่ๆว่าแต่สิเหี่ยวซื่อๆผัดปีด
โอ้ยแต่เสียดายเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ตอนนี้มาอุ้มของอัน เห็ดเผิ่งขาลายก่อนพี่น้อง
จะคอยไปรอ
แม่นมันนี่ก็รอรุ่นเห็ดเผิ่งขมครับมันนี่ไป
นี่บ่
ข้ามสะพานหม่องเก่านี่ละ ไปได้บ่
เอ้ย สองดอก
นะ
เห็นบ่
อ่ะเห็นแล้วครับเห็นอยู่ไกลๆ อันนี้ได้อยู่นี่ หมดยัง
เห็นบ่
จับดีๆค่อยๆย่างบ่ต้องฟ้าว หม่องนี้เลิกอยู่นี่ เพียงแอวอยู่
วิ่งเว้ยงานขับสะพะ เบิดแล้วนะ มาไปเบิดแล้วนะแต่มันออกใหม่
พ่อบ่
ฮะ
พ่อบ่
บ่
พี่ มาพี่ดอกนึง นี่ครับเห็ดเผิงขมครับพี่น้อง
แม่นอยู่บ่
แม่น
สีเพิ่นคือจัง อุ้ย อีหลี
แม่นแล้วเนาะ
แดดแห้งเอาโพดเนาะ
เบิ่ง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 อันนี้มานี่
ไหน
เบิ่งอันนี้
นี่นี่ โอ้
ยังม่วงๆอยู่เลยน้อยๆอยู่ครับปกไว้ อากาศร้อนครับโพด
โอ้สี
ถ้ายังมีลมเย็นๆอยู่ตลอดนี่เห็ดสิใหญ่ไว้อยู่
แม่นบ่ลมมามันสิเหี่ยว
นะ
เบิดละเห็ด เบิดละ ทีนี้มาเก็บผัก คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเก็บผักบุ้งกับผักกระเฉดน้ำดีกว่ากลับบ้านมือเปล่า
แม่น
แต่เฮ็ดกับพ่อได้แกล้งอยู่
มันก็คือว่าล่ะพี่น้องหันได้เลาะมาโซนนี้แล้วมันก็ต้องได้เก็บผักนั่นแหละ มันสิได้เฮ็ดหรือบ่ได้มันก็ต้องเอาแหม
แม่น
เพราะว่าผักมันงาม
ผักบุ้งผักกระเฉดน้ำ เดี๋ยวซอยกันเก็บก่อน ไม่หยัง
โอ้เรื่องฮ้อนพุ่นดอก
ไม่ต้องพูดถึง ก็ดีกว่าอยู่ในสนามอยู่เพราะว่าในสนามน่ะมันอยู่ในที่โล่งแจ้ง นี่บาวิดก็มี ลงเตะบ่าย 3
แม่นครับ
บ่แม่นลงเตะดอกลงจับประตู
แม่น อัดฉีดเนี่ยเด้อพี่น้อง
<laughs>
อัดฉีดเนี่ยอัดฉีดเนี่ย เป็นกำลังแรงใจ น้ำโคกขวดหนึ่ง
บ่ บ่ได้ลงคลิปดอก <laughs> มันฮ้อนแล้วโพดจะสิไปตั้งกล้องอยู่บ่ไดเครื่องมันฮ้อนในสนามนี่สุดยอดเลยขนาดเขาเอาน้ำสีดนี่
โทรศัพท์ฮีทเลยล่ะ
แม่น
เครื่องฮีทเลย
เชียงใหม่เขาฝนตกตั้ง 2-3 เทื่อละ 3-4 เทื่อละ ทางเฮาบ่ทันได้นี่อยู่แต่ฟ้าเหลื่อมอยู่ทางอุบลอยู่ได้ล่ะ ทางศรีเกษอยู่
ได้ยินข่าวว่าอุบลฝนตก
นะ เฉพาะฟ้าเหลื่อม ทางบ้านเฮาละมิดจอด
สายรายงานมาเมื่อคืน
<laughs>
ว่าอุบลฝนตกพะนะว่า
มีสายอยู่อุบลอยู่ติ
บ่สายอยู่อัน
ศรีนรงค์
สีนั่นหรอ
บ่าวฝนสาวเดือนนะ
ไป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 พะนะว่า โอ้ยสันดอก
ได้เฮ็ดหยัง
ไปขี่รถเล่นตี
ไปเก็บเห็ดอยู่อุบลเพิ่นว่าติ แปดสองหนบ่อยากสิพาก แรงโดนคักอันตอนวังปีที่ผ่านมา ช่วงท้ายที่เก็บเห็ดปวกเห็ดปวกหัวดำ นอกนั้นก็บ่มีฝนทิ้งท้ายเลย
โอ้ยปีใดว่าแรงๆก็บ่คือปีนี้จักปี
ก็ยังว่า
ณตอนนี้นี่คิดมึงเอาฝนบ่ทันได้ตกเลย ปกติปีใดแรงๆซ้ำนี้มันก็ต้องตกแล้วเทื่อสองเทื่อ
เดือนกุมภามันตกมาแล้วเถื่อสองเถื่อ
ตกมันต้องตกแล้ว อันนี้บ่ตกเลย
เก็บ เอาหลายๆอ้าย
จักสิเอาหลายส่ำใดล่ะเฮ้ย
เก็บเอาในเด้อน้ำในเด้อผักกะสีกน้ำมันแทนผักกะสีกได้กะสีโคกผักกะสีโคกก็เป็นเพีย ใบกระเทียบสิบ่มี มันบ่ออกยอด โอ้
เอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่แต่อีพ่อ
ขนาดอยู่น้ำน้ำนะนี่ ไปพัดใส่มาม่า งามคักเนาะ โอ้ สวยสวยอยู่ เก็บผัก เก็บหญ้า ดีอยู่เขาบ่ปล่อยคุ้ยมาลง
ปล่อยลงก็เรียบร้อยแล้ว
มุน
ของแซ่บเลยเลย
มุนอาภับ เก็บซอยกันก่อน รูปตรงนี้คือสีเหลืองๆนะ
เฮ้ยหมองหันเลิกดิ หมองหันเป็นบวก
โอ้
พี่ลงมองพี่
พ่อมันงามนี่เนี่ยผักกระเสกหนามมันงาม
เป็นบวกอยู่หมองเดียวอันละ
นี่ ผักกระเสกหนามได้พี่น้องมันเป็นผักกระสูตร โอ้
เกษตรน้ำ
นี่ หยอดอ่อนๆเปาะๆเลย โอ้ย ปุ๋ยเมื่อวานเนาะคือสิกรอบคัก
เฮ้ย
คือเขาเลี้ยงเขาใส่ปุ๋ยเลยให้
ใช่เหรอเนาะ
มันกรอบ
เขาก็เฮ็ดเป็นวงเป็นวงเป็นอุ้มเป็นอุ้มไว้นี่
โอ้ยเลิกเลิกเลิกตรงนี้โอ้ลม ลม
เอ้า ก็บอกเรานี่ล่ะ
โอ้ย โอ้ยสิบ่เปียก ดีนะเอาเกือบแตะมาอยู่
เอาเก็บเอาเด้อ
เออ เฮ้ยเนาะ เปียกจนได้
ก็บอกอยู่ว่าบ่แม่นว่าบ่บอก
ก็สิหนีบวกไปนั่นแหละ เลย ย่างหาวเอาหาวเอาเลย
ว้าย
คือควายกินหญ้าไหม ว่าได้อายบ่มีเป็นหยัง
อ๋อ บางท่านเพิ่นถามว่าหม่องนี้อัน บ่ย้านติงบ่พะนะหม่องนี้บ่มีครับ
บ่มี
บ่มีบ่มีคันมีจับแล้ว สังเกตง่ายๆ
เก็บเลย โอ้ย เก็บอยู่ข้างฝุ่นแท้คอยสิเก็บข้างผี หาตัว
แดดนะอีพ่ออีแม่เอ้ย
ขนาดซื้อสิไปตีบวช โอ้ย อันนี้มันหลุด หลุดเป็นบ้างเลย
ฮ้อนปานนี้ผักเกษตรก็ยอดแก่คือกันล่ะ ยอดอ่อนก็หายากคือกัน
อ่อนอยู่ของมันไอ้นะ มันบ่เป็นฟองน้ำ
งานฟองน้ำบ่จับ
มันหน่อย ตัวนี้มันแทงยอดขึ้นเนี่ย
มันหยัง
ไม่หยัง
ถามอีหยังลงมาเก็บซอยกันบ่เป็นติ
นก
นกกระปูด
ตาแดง น้ำแห้งก็ตาย
ลงมาเก็บซอยกันบ่เป็นติ
แต่ไม่สิหากินแห้งๆ โอ้ยผัก
ความร้อนระดับพัน
โอ้ย เบิ่ง นี่คือล่ะพี่น้อง
พอยัง
สวยๆเลย เดี๋ยวใส่แล้วอีกหน่อยนึง เพิ่นได้มา อันได้มาหอดบงนี้ต้องเอาหลายๆ กินนะแต่ล่ำมันก็ได้ไอ้ผักกระเฉดน้ำที่บ่มีอันนั้นเนี่ย บ่มีฟองน้ำ
กินลำมันเหรอ
อ่อนอยู่มันเสาะอยู่
ผักนี่บางคนเพิ่นก็มากินแต่ลำต้นบางคนเพิ่นก็มากินแต่ใบ
ต้นมาบ่ค่อยได้กินดอกใบนั่น คิดแต่บอกแซ่บๆมันแหละ
ลำมันนี่ว่าแซ่บ
เป็นกระเสกน้ำเจ้าสิเป็นกระสูดล่ะ
บ่มีฝนตกมามันสิ งอดเนาะ
อ๋อพอแล้วอ้ายบัดนี้ ของแท้
นี่หยัง
หลาย
มันก็หลายแล้วเนาะผักนี่
พ่อ ปาด เอาคุมาใส่ โอ้หลายแล้วพี่น้อง มาเบิ่ง โอ้ย รวยรวยเลย ใส่คุบัดนี้ เบิ่ง โอ้ย
ยอดงามๆเลยดิงามคือคนเก็บเลยดินั่น
หนอดรวยสวยอยู่ เบิ่ง
เนาะ
กินลูกไป
อยู่บ้านเฮาบ่เท่าใดดอกแต่ว่า พี่น้องเฮาที่อยู่ต่างประเทศนั่นนะเพิ่นนั่นแหม
สะอื่นสะอ่อน
แม่นมันแพง
เออ แล้วก็เสกนะ รวบมาเลย รวบมาโลดเราต้องแยก ขวานสางเห็นบ่ ปาด
งาม
เลยบ่เห็นเลย เลยบ่เห็นอะไรขามัน ไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้องหมาน
ไป
ได้เห็ด ได้ผักเห็ดก็ได้อยู่ ก้อยหนึ่งคันสิก้อย ก็ใส่กับแกงใส่หน่อไม้นั่นแหละแกงเปื้อแกงรวมผักก็ได้ไปละค่ะมันหมาน พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไป